สวัสดีครับ วันนี้ผมมีภัยจากมิจฉาชีพมาเล่าสู่กันฟังฮะเขาจะมาในนามของการไฟฟ้ากฟผนะครับเขาจะส่ง message มาแล้วจะ add ไลน์เรามานะฮะให้เรา add ไลน์เข้าไปพอกด add ไลน์เข้าไปก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยลองฟังกันดูนะฮะอย่าไปหลงเชื่อมันนะครับฮัลโหลครับ
ครับ
อ่าตกตกลงอ่าการไฟฟ้าจะเอาหมายเลขบัญชีเหรอครับ
ครับ
เอาเอ่อเอาต้องเอาของชื่อผมหรือชื่อคนอื่นได้ครับ
ชื่อของท่านครับ
อ๋อแล้วก็จะโอนโอนเข้าบัญชีให้ให้ใช่ไหมครับ
ครับ ก็เห็นว่าคุณท่านแจ้งว่าไม่มีบัญชีตอนแรกครับ
อ๋อมันเป็นบัญชีของที่ออมสินมันใช้ได้ไหมอ่ะเห็นเห็นเมื่อกี้บอกมันไม่มีออมสินไง
ได้ทุกบัญชีครับที่เป็นชื่อเรานะ
อ๋อได้ครับผมผมมีออมสินอยู่
แล้วเราเราเราต้องจำยอดให้ได้ก่อนนะคุณท่านนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าทำอะไรทำธุรกรรมอะไรเงินหายเดี๋ยวโทษผมคุณท่านต้องแจ้งให้ตรงก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
หลังจากที่ เงินในบัญชีออมสินของคุณท่านเนี่ยยอดคงค้างเนี่ยเกินห้าร้อยไหม
ออกเกินครับ
เกินนะครับรบกวนแจ้งเป็นตัวเลขครับ อย่างเช่นมีห้าร้อยหกสิบก็ต้องแจ้งห้าหกศูนย์จุดสตางค์ด้วยครับคุณท่านแจ้งให้ตรงนะ
อ่ามีอยู่สามล้านเจ็ดหมื่นหก
เป็นเป็นอะไรตัวเลขอะไรครับ
สามล้านเจ็ดแสนหกสามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทครับ
สามล้านเจ็ดแสนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณท่านแคปให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่าได้ได้ครับแล้วแล้วผมได้สองหลังผมผมจะได้เงินคืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
อยู่ที่ขนาดมิเตอร์ครับคุณท่านหนึ่งวันต่อหนึ่งหม้อนะครับ
สิบ อ๋อสิบผมมีสิบห้าแอมป์อยู่สองหม้อครับ
เราจะได้ที่สามพันครับคุณท่าน
อืมได้หลังละสามพันหรือได้สามพันครับ
ได้หลังละสามพันบาทครับ
อ๋อได้หกพันใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
อืมอันนี้จากกฟผที่ไหนอะที่ที่ที่ส่วนกลางเหรอครับ
ครับจตุจักรครับกรุงเทพมหานครครับ
อ๋อกรุงเทพมหานครเลยอืมได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปให้แล้วกัน
แคปหน้าวงเงินให้ผมก่อนครับคุณท่าน
อ่าได้ได้ครับโอเคครับครับสวัสดีครับครับ